กราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องแอดเจตังคนผู้ไทย Channel นะคะเนาะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ น้องทีมให้ แปดสาม เข้าตรงๆนะคะ สามตัว แปดสามหก นะคะ หลุดไปแต้มหนึ่งถ้าเกิดว่า แปดสามห้านี่เขาสามตัวเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะเมื่อนี้เฮากับพลาดบ่ได้นะคะ มานั่งรอน้องทีมตั้งแต่เอ่อเที่ยงจนฮอดทุ่มสองทุ่มนะคะ แอดกะมารอน้องทีมนะคะ อยู่ที่บ้านอาจารย์นะคะเมื่อนี้ก็บ่พลาดขอสัมภาษณ์น้องทีมเอ่อโดยตรงนะคะท่านผู้ชม ผู้ใดเข้ามาแล้วนะคะ ฝากเป็นกำลังแรงใจฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเมื่อนี้นะคะก็อาจจะเป็นคลิปที่ยาวแน่นะคะ เพราะว่าอยากให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะคะ ที่ไปที่มาที่น้องทีมเล่าให้ฟังนะคะ แต่ว่าเมื่อนี้แอดก็บ่ลืมตัวเลขนะคะ น้องทีมได้จุดธูปให้นะคะ ได้เป็นเลขธูปนะคะท่านผู้ชมแล้วก็เป็นเลขที่อ่าน้องทีมส่องตัวเลขให้นะคะ ก็คือได้โชคมาฝากพี่น้องแน่นอนนะคะ ผู้ใดที่เข้ามานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้แอดมินด้วยนะคะ ไปติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนำกันเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
อาจจะไม่ใช่น้อง
ใช่ใช่
ตัวน้องเนาะ
แปดสามหกค่ะที่น้องทีมให้ไปดูสิพูดก็ขนขนลุกเลยไหม
<laughs>
แปดสามหกค่ะ
แปดสามหกค่ะ
แล้วทีนี้เจ๊แมวก็เลยบอกว่า
อืม
ให้เราตัดซื้อเนาะพอตัดซื้อเสร็จมันก็เลยเข้าแปดสามตรงๆเนาะเลขของน้องทีมแต่ถ้าพูดถึงเนาะมันก็จะเป็นเลขสามตัวนั่นแหละ
ค่ะ อืม
ถ้าเราแปดแปดใช่ค่ะแปดสามหกแปดสามห้าก็ได้ใช่ไหมล่ะ
แม่น หลุดแต้มหนึ่งเพราะว่าแปดเอ่อแปดสามหกถ้าแม่นแปดสามห้าก็สิเข้าโตดจับคู่นี่จะได้สามแปดแปดสามแม่นบ่
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
สามแปดแปดสามคนที่โชคดีมีโชคลาภก็เลยว่ามาตามน้องทีมให้แน่นะคะท่านผู้ชมเมื่อนี้ได้สัมผัสกับน้องทีมตรงตัวต่อตัวเลยเนี่ยเนี่ยพี่น้องเพราะว่ามื้อนั้นขอคลิปจากน้องแมวนะคะ
ใช่ อยากอยากทราบว่าน้องทีมอยู่ปอใดละจ้ะ
ปสี่ครับ
กี่ขวบแล้วครับ
สิบขวบครับ
สิบขวบ
สิบขวบแล้วลูกอืมน้องทีมก็ฮู้ว่างวดที่แล้วตัวเลขที่บอกได้มาจากไสคะ
ครับ เจ้าแม่กวนอิมครับ
เจ้าแม่กวนอิมให้มาเหรอลูก
ครับ
อ๋อ บอกหนูเลยเหรอว่าสามตัวค่ะ
ครับ
อ๋อ เจ้าแม่กวนอิมได้บอกอะไรไว้ไหมคะ
ไม่ได้บอกครับ
บอกแค่ตัวเลขใช่ไหมคะ
ครับ
แสดงว่าเจ้าแม่กวนอิมนี่จะเอ่อเอ่อเอาโชคลาภให้กับคนที่น้องทีมรู้จักหรือเปล่า หรือว่าให้เจ๊แมว หรือว่าให้ทางหลายๆคนที่น้องทีมรู้จัก เคยบอกหลายๆคนไหมลูก แล้วเขาเคยถูกด้วยไหม
เคยบอกแม่แมวอีกคนนึงครับ แล้วเขาก็ถูกจริงๆด้วยครับ
แม่แมวไม่ใช่คนนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ครับ
แม่แมวหัวแดงไม่ใช่แมวหัวดำ
แมวบ้านบ้านบ้านนี้จะมีชื่อแมวผู้หญิงอ่ะสองคน
อ๋อ อื มถูกไหมลูก
ชื่อชื่อเหมือนเจ๊แมว
ถูกครับ
แล้วก็ถูกเลขด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ส่วนมากหนูบอกเลขอะไรคะ
ไม่
รัฐบาลไทย
จำไม่ได้แล้วครับ เพราะว่ามันนานมากแล้วครับ
อ๋อ
แต่เขาถูกอยู่ใช่ไหมคะ
อืม
ถูกครับ
อ๋อแสดงว่าน้องเจีย
ถามถาม
ถูกแล้วสิมาปลง
ถามเบิ่งกันดูไทยไทยถือกับเพิ่นบ่อยนั่นถามเบิ่งกันดู
สิมาปลงมัน
อัน
บ่โป่งบ่โป่งมันจะเกลือบ่ถือจะเกลือ
สิมาปลงซื้ออั่นพระแม่มาให้มัน
ที่ว่าถืออะไรนะ
อันที่ว่าถือถือแล้วสิให้มาปลงอิหยังน่ะที่ว่าสิให้
สิมาปลง อืม
แม่น
มาปลงเจ้าแม่พระแม่หยังก็จากคุณ
เอาพระแม่มาให้ พระแม่รัศมี
ที่ว่าอั่นอยากเพิ่นสิให้มาอั่นอยู่นำแหมจ้ะที่บูชาอิหยังก็จ้า
พระแม่รัศมี ว่า
แม่
มาที่ว่าถือแล้วน่ะ
ที่กระเทยน่ะก็เลยให้เอาคืน
เจ้าแม่ธรณีแล้วเขาก็
คนมันมันจำบ่ได้
เลยบอกว่ากันน่ะมันร้องไห้ทีเนี้ยเขาก็เลยเอาเจ้าแม่ธรณีไปให้กันบูชาครับ
กันนี่คือใครคะ
กันผู้ใด
กันก็คือเป็นคนรู้จักผมครับ
อ๋อ
อืม
อยู่ค่ะ
เพิ่นอ๋อเพิ่นร้องไห้
อ๋ออันนี้คือเขาร้อง
เป็นเพื่อนกันเหรอคะ
ใช่ครับ
อืมอืมอืมแล้วก็เลยเอาอันนี้มา
ครับ
ฮะ
แล้วก็หยุดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
อ๋อใครเป็นคนเอามาให้คะ
แม่แมวครับ
อ๋อกันคือคนที่เป็นอยู่คุ้มคุ้มที่เป็นนางรำของเอ็นบายสีน่ะ
อืม อ๋ออ๋อน้องกันอ๋อจำได้แล้วอ๋อจำได้จำได้รู้รู้รู้กันน้องน้องกันอยู่พุ่นละเคยรำอยู่เป็นนางรำมาจ้ะ
ที่ตัวเด็กเออผู้หญิงเออเออกระเทย ใช่ใช่เคยเป็นนางรำ
อ๋อเป็นเพื่อนกันเหรอลูก
เขาเป็นพี่อีกแต่ว่า
คือ
เป็นรุ่นพี่
ก็ แต่ว่าก็ได้เรียกกันว่า
แต่ว่าคนนี้เป็นคนบอก
อืม
เป็นเรียกกันเป็นแบบเหมือนกับเป็นเพื่อนครับ
อ่าได้ยินแต่แม่เดือนเอิญน้องกันน้องกันนั่นไหม
อ๋ออ๋อน้องกันจำได้แล้ว
อ๋อ
แล้วทีนี้น้องกันน่ะร้องไห้ก็เลยเอาแม่อะไรนะมาก็เลยหยุดร้องไห้ใช่ไหมคะ
ครับ
ผู้ใดเป็นผู้สั่งลูก
อะไรครับ
ว่าต้องใครเป็นคนสั่งว่าต้องเอาเอ่อเอาเอาแม่ธรณีบ่
ครับ
หนูเหรอเป็นคนสั่ง
ว่าให้เอาไปให้
หรือว่าหรือว่ามีใครบอกหนูให้เป็นคนสั่ง
เอ่อ ตอนกันน่ะ เอ่อ เอาไปเพราะว่ากันมันร้องไห้ไม่รู้เหมือนกันครับ แล้วก็พี่เจมส์ก็เลยถูกปู่ฤาษีเข้าแล้วก็บอกว่าเอามาให้แล้วนะครับ
อ๋อแสดงว่าร่างของเพิ่นนี่ซื่อๆทางพุ่นก็มีองค์ทางพี่ก็มีองค์
แมนแมน
อันนี้คือตาพระ
ใช่หรือเปล่าทางโน้นก็มีองค์ทางนี้ก็มีองค์
ใช่ครับ ครับ
ของหนูนี่
มีองค์อะไรคะ
องค์อะไรเนาะ
มีพระพิฆเนศ แล้วก็มี เอ่อ มีพระพิฆเนศตอนแรกเป็นพระพิฆเนศครับ
ค่ะ
หลังๆมาก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิม แล้วก็ฤาษีเจ้าแม่กวนอิม แล้วก็นาจาครับ
นาจา
ครับ
อืม
ตอนตอนที่หนูบอกว่าถ้าถ้าเลขตัวนี้ออกอะหนูอยากได้อะไรนะ อยากให้บูชาอะไรนะคะ
ทีนี้ถ้าบอกไก่บ่ชนะเรามึงตาย
เขายังไม่บอกเลยว่าจะ
อยาก
แล้วนะ
ให้เอา
ได้อะไร
อาจารย์
อะไรครับ
อ๋อถ้าเอางี้ถ้างวดนี้
อืม
งวดของวันที่เท่าไหร่
งวดนี้เป็นวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ค่ะ ถ้าน้องกันบอกอีกได้ไหมคะว่า
ครับ
ถ้าถ้าบอกเลขตัวนี้เสร็จแล้ว น้องกันอยากได้อะไรจะได้ให้ท่านผู้ชม
น้องทีมเนี่ย
ช่วย เออ น้องน้องน้องทีมเนาะน้องทีมลืม
ค่ะ
จะให้ท่านผู้ชม
นี่แม่เจ้า
ช่วยมาบูชามาให้อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อืมอืม
น้องทีมเคยพูดไว้ในคลิปว่าอยากจะเอ่อบูชาอะไรนะเจ้าแม่กวนอิมใช่ไหมลูก
เจ้าแม่กวนอิมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้าใครมีโชคลาภใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อเอ่อถ้างั้นงวดนี้ขอเป็นงวดที่สองได้ไหมคะ
ครับ
ก็ถ้าเกิดว่ามีตัวเลขโชคลาภก็อยากจะขอจากเอ่อน้องทีม
น้องทีม
ครับ
นะคะ ก็ฝากแฟนค่ะแฟนช่องหน่อย ขอสามตัวได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับ
ค่ะ เลขอะไรเนาะลูก
อาม้ายังไม่บอกเลยครับ
อ๋ออาม้าปกติอาม้าจะบอกหรือว่าใครจะบอกคะ
ก็จะมีสององค์ก็จะมีพระพิฆเนศแล้วก็อาม้ากวนอิมครับ
อ๋อแล้วงวดที่ผ่านมาคือใครบอกคะ
อาม้ากวนอิมครับ
อาม้ากวนอิมอ๋อ งวดนี้
ยังไม่บอกใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อแสดงว่าให้รอใช่ไหมลูกหรือว่าอ่าจะเป็นช่วงไหนคะ
ใช่ครับ ให้ ให้รอก่อนครับ เพราะว่า
ใกล้ๆใช่ไหมคะ
พระโพธิสัตว์กวนอิมยังไม่บอกเลยครับ
อืมเดี๋ยวถ้าเกิดว่าถ้าพระโพธิสัตว์บอกเนาะยังไงก็ฝากบอกช่องเจ๊แมว Channel เนาะ
ครับ
เดี๋ยวแอดเจ๊ตังคนภูไทยจะมาตามตัวเลขไปฝาก เอฟ ซี ได้ไหมคะ
ได้ครับ
อ๋อถ้าเกิดว่าตัวเลขที่หนูให้มาเนี่ยสามตัวหนูอยากได้อะไรคะ
เอ่อ
อยากได้อะไรมาบูชาไหมคะ
อยากได้ไม้ให้แม่ร้องเพลงครับ
อยากได้เจ้าพ่อกวนอูครับ
อะไรนะคะ
เจ้าพ่อกวนอูครับ
เจ้าพ่อกวนอูมาบูชา
ครับ
อ๋อใช่ไหมคะอ๋อเจ้าพ่อกวนอูนะคะท่านผู้ชม
เราต้องไป search ในเน็ตแล้วไม่รู้
ไม่เดี๋ยวน้องถ้าไม่ไม่ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดแฟนคลับดูแล้วก็โชคดีอ่ะ
นี่นะ โอ้ยกปั๊บกันรีบมานี่อีก
ก็คือเดี๋ยวเขาก็จะ
เดี๋ยวให้ดูรูปภาพก็ได้ครับ
ช่วยอ๋อหนูมีไหมลูกมาโชว์หน่อยครับ
เดี๋ยวครับ
นะคะท่านผู้ชมนะคะกับเอ่อ
ลูกที่เป็นดาราดังอยู่
น้องน้องทีมนะคะพี่น้องสำหรับผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะเอ่อในคลิปแรกนะคะวันนั้นที่มาที่บ้านของน้องแมวเนาะ
ค่ะ
น้องแมวเพิ่นกะเอ่อ
เปิดร้านเสริมสวยอยู่ที่บ้านอาจารย์นี่แหละค่ะ
อยู่บ้านอาจารย์ค่ะช่องเจ๊แมว
พอดีแม่เขาไปเสริมสวยด้วยก็เลยได้เลขตัวเลขดี
เจ๊แมว Channel นะคะได้ตัวเลขจากน้องทีมสามตัวเนาะ
น้องทีมใช่ค่ะ
แอดเจตังก็เลยเอาลงนะคะคลิปนี้จะเป็นคลิปที่สองนะคะของน้องทีมใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะใครอยากจะมีโชคลาภนะคะก็กดติดตามไว้นะคะแต่วันนี้ไม่น่าจะได้ตัวเลขเนาะต้องรอ
ไม่น่าจะได้ต้องรอ
ต้องรอก่อนใช่ไหมคะ
นี่กดนี่ คนที่
อืมอันนี้คือปางอะไรลูก
ปางเอ่อนั่งบัลลังก์ครับ
อ๋อปางนั่งบัลลังก์บักละเอ่อ
เพิ่งเคยเห็น
น้องทีมอยากอยากได้ปางนี่แม่นบ่ค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อหนูเคยไปเจอที่ไหนไหมคะที่เป็นลูก
ไม่เคยเจอครับแต่เคย ฝันครับ
เคยเป็น
เคย
ว่าเขาอยากมาอยู่ด้วยครับ
นิมิต
อ๋อ เพิ่นอยากมาอยู่นำ
เป็นเด็กวิเศษนะเนี่ย
ฝันว่ายังไงบ้างคะ
ท่านบอกว่า ถ้ามาอยู่ด้วยแล้วจะบอกโชคทุกงวดเลยครับ
โอ
อ๋อ
้
ถ้ามาอยู่ด้วยจะบอกโชคทุกงวดถ้างั้นถ้างวดงวดนี้ได้สามตัวท่านน่าจะมาเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าหนูบอกอะตัวเลขถูกเนี่ยสามตัว หรือไม่ก็อาจจะเป็นสองก็ได้บางคนเขาเสี่ยงโชคลาภคนที่โชคดีก็ เอ่อ คงมีน้ำใจนะแอดมินคิดว่าอย่างนั้นเนาะค่ะเนาะ วันนี้ไม่ได้ตัวเลขใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
อ๋อตรงรอเลยค่ะพี่น้องสรุปแล้วคือยังบ่ทันได้ตัวเลข เนาะอ่ะ น้องทีมฝากฝากนะคะฝากแฟนคลับแฟนช่องหน่อยลูก ว่าเราจะมีโชคไหมงวดนี้
ถ้าใครมาดูคลิปนี้ขอให้มีโชคมีลาภทุกคนด้วยครับ
แต่ว่าจะได้อยู่ใช่ไหมคะตัวเลข
ได้ครับ
เดี๋ยวยังไงก็ให้แฟนคลับรอเนาะลูกเนาะ
ต้องรออี
ครับ
พี หน้า
เอ่อ จะมีปางพระโพธิสัตว์กวนอิมปางขี่มังกรนี่ครับอยู่ข้างบนเลยครับ
ไหนลูก อ๋ออันนี้ของหนูใช่ไหมลูก
ครับแล้วก็ลูกศิษย์พระโพธิสัตว์กวนอิมมีอยู่สององค์ครับ
อ๋อ
แล้วก็อีกองค์แรกที่ได้มาในชีวิตเลย
ค่ะ
ขอตาครับก็จะเป็นองค์นี้ครับ
ไหนองค์แรก
องค์นี้ครับ
อ๋อองค์นี้ เป็นองค์แรกที่ได้ที่ได้มาใช่ไหมคะ
ใช่ครับองค์ถัดมาก็จะเป็นองค์องค์นี้ครับ
อืม
แล้วก็องค์นี้คือนาจาครับแล้วก็จะเป็นองค์นั้นครับ
อ๋อนาจ๋า ค่ะ
ไกลใดเขาเจ้า
อืมอ๋อ
แล้วก็องค์สุดท้ายก็จะเป็น
สวยเนาะ
หยกลือกิมลือครับ
อันนี้วาดเองเหรอคะนี่
วาดเอง
วาดเองครับ
โอ
ป้าคือเก่ง้แท้ค่ะท่านผู้ชม
ทำไมศิลป์จัง
ไปแข่งอยู่กับมันมัธยมสนะเขาไหมอยู่ปสี่ไหม
อื ม เก่งจังเลยเอ่อวันนี้น้องทีมช่วยจุดธูปให้หน่อยได้ไหมลูกธูป
บ่จ้า
ได้ครับ
ธูปเสียงทายอะค่ะ
เอาเป็นเลขลาวเนาะ
มันมีไหม
ฮะ
เลข
ค่ะท่านผู้ชมคะก็สำหรับคลิปนี้เนาะแอดก็จะมีตัวเลขแนวทางนะคะมาฝากเพราะว่า เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคือเจ้าแม่กวนอิมใช่ไหมลูกปกติจะมาบอกตัวเลขใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าตอนนี้เพิ่นยังบ่ทันได้มาบอกนะคะน้องทีมก็เลยสิจุดธูปขอ แนวทางให้นะคะพี่น้อง ถ้ารุ่นน้ำกันนะคะท่านผู้ชมว่าตัวเลขที่น้องทีมจุดนะคะ จะเป็นตัวใดเนาะพี่น้องเนาะก็จะเป็นหวยรัฐบาลไทยนะคะในงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ
น้ำเปล่าแน่ไหมกดแก้วหนึ่งกว่านี้อีก อาจจะเป็นร่างทรงอาม้าได้ครับ
อ๋อ หนูอาจจะเป็นร่างทรงอาม้าได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นร่างทรง พระโพธิสัตว์กวนอิมครับ หรือว่าอาจจะเป็นอาจารย์ก็ได้ครับ
อ๋อ แล้วมีอะไรแปลกๆไหมในที่แบบว่ามีใครมาหามาบอกมาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเลยครับ
อืม
ใช่ไหมคะ
ตอนเป็นเด็กจะมีพระแม่กาลีมีอยู่ด้วย
บอก
เป็นมีหลายองค์ครับ
อ๋อค่ะ มีหลายองค์เลย
แต่ว่าแม่พาไปเอาออกแล้ว เอาแค่บอกว่าแค่หยุดแค่นี้พอแค่นี้ เพราะว่ายังเป็นเด็กอยู่
หลายองค์หลายองค์ที่มาอยู่ในร่างหนูเหรอ
ครับ ครับ
หนูรู้สึกไหมแต่ละครั้ง
รู้สึกครับ มันหันใจไม่ออกครับ
อ๋อ เวลา เวลา เวลาแต่ละองค์มาเข้านี่จะหายใจไม่ออก
ใช่ครับ
อืม แล้วแต่ละองค์เคยมาบอกโชคลาภหนูไหมลูก
เคยครับ
ตัวเลขแต่ละครั้งนี่ได้โชคไหมคะ
ได้ครับ
อ๋อ แสดงว่าเพิ่นสิได้โชคลาภจากตัวเลขมาบ่อยอยู่ แต่ว่าเฮาบ่ฮู้จักนะคะท่านผู้ชม มื้อนี้ขอตามเป็นงวดที่สองนะคะ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้ช่อง เอส เจ ตังคนผู้ไทย Channel ด้วยนะคะคนผู้ไทยค่ะ
ดูพระพิฆเนศองค์แรกไหมครับ
เจตังคนผู้ไทย
ที่ผมเป็นองค์แรกที่สุดเลยที่พ่อผมเป็นคนซื้อให้ครับ
อืม
ดูไหมครับ
อะไรนะคะ
พระพิฆเนศห้าเศียรครับ
พระพิฆเนศห้าแสน
ห้าเสีย
ห้าเศียรครับ
ห้าเสียน <laughs> พี่น้องหูฝาด
สามพระกรครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
อ๋อค่ะ
ลอตเตอรี่สองใบพ่อก็เลยซื้อให้พ่อก็เลยไปบูชาให้อยู่ในเมือง
ไม่ เอาหมายความว่าเพิ่นบอกเลข
เพิ่นบอกเลขไหมค่ะ
โอ้ติ
ก็เลยขี่รถเขาไปซื้อมาตรงเรียนก็ขี่ไป
ยังมีอีกเยอะเลยครับ
อ๋อ ครับครับครับ เดี๋ยวโชว์เนาะลูกเนาะ
นี่เลยได้ซื้อมาให้บูชา
แม่น
ก็เลย ก็เลยซื้อให้เพิ่นเพิ่นอยากได้
แม่น แม่นค่ะ
ตอนนั้นคือเพิ่นแบบว่าฮู้บ่ว่าเพิ่นมาอยู่กับน้อง
กับกับว่าแม่นลูกกับว่าแม่นลูกเฮ็ดเล่นเนาะที่แรกๆมาที่นี่ก็นี่แล้วจ้าก็
เป็นจั่งใด อืม
คือซุมื้อนี่เนาะ
เอ่อ แต่ก่อนนี่เพิ่นเคยบอกเลขแม่นบ่
ตอนอนุบาลเลยครับ เป็นตั้งแต่ตอนอนุบาล
เป็นแต่อนุบาลพู้นเดะแต่ว่าแม่ก็ว่าลูกน้อยก็ไปขอเพิ่นไว้ขอนำไอ้ต้นนี่แหมจ้ะ
ของอยู่ไสจ้ะอ๋อ
อ๋อ อาจารย์ต้น
ไปขอให้เพิ่นเอาออกติก่อนแต่ว่าเพิ่นก็ว่าเลานั่นจนพู้นล่ะใหญ่พู้นจนเลาได้ทำงานจั่งสิมาอยู่นำเลาเต็มตัว
อาจารย์ต้น
อื
ขอไว้ซื่อซื่อ
ม หมายความว่าขอเพราะว่าตอนนี้ยังเด็กยังเรียนหนังสือ
แม่นค่ะ
อ๋อ แสดงว่าก็คือให้ให้มาได้ในบางครั้ง
แม่นค่ะ
ก็บ่ได้ว่าให้มาอยู่
ตอน
บ่ให้มาอยู่ใน
ตลอด
อืม
บ่ให้อยู่เต็มตัว
อ๋อ
ข้าวบ่กินก็บ่ก็บ่เป็นหยังแหมคือแมว
บ่
อันมีอิหยังบ่จ้ะตอนเราท้องเราหยังเนี่ยเรามีอิหยังบ่ว่าเราฝันเราหยังบ่ว่ามี
กับ นางก็ฝันอยู่นางก็ฝันเห็นพญานาคอิหยังจั่งซี้แหม
เจ้าบ่ฝัน
แม่นค่ะ
เป็นจั่งใดตอนที่ท้องเพิ่น
ก็ฝันเห็นเพิ่นมาจูบปากซื่อซื่อ
ผู้ใดจูบ
อ๋อ
พญานาค
จูบปากเจ้า
เป็นเป็นองค์พญานาคบ่จ้ะ
แม่นค่ะ แม่นองค์สีเขียวงามบักคักเดะ
แล้วก็องค์สีฟ้าด้วย
แม่นกับองค์สีฟ้า
อืม
อ๋อ
น้องเพิ่นเลี้ยงง่ายบ่
ก็เลี้ยงง่ายอยู่ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เอายากจักหน่อย
เพิ่นกำลังเพิ่นกำลังอายุ
ตามภาษาเด็กหน่อยเนาะ
แม่นค่ะ
หลายเพิ่นก็
แต่ว่าก็ใครรู้เรื่องอยู่จกข้าวจกน้ำก็เราก็เฮ็ดให้ได้หมดเดะ
เพิ่นเว้าง่าย นั่น
ก็ใครอยู่ค่ะ
โอ้ยก็ฮู้ปานนี้แหล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม บอกบอกพ่อเลขถูกเลยเนาะบอกเลขพ่อถูก
บ่แม่นอยู่ พอได้ลอตเตอรี่สองใบพ่อก็เลยไปบูชาให้เลยอยู่ร้านขายอันนั้นค่ะ
อืมบูชามาเท่าไหร่
องค์แรกก็จะเป็นองค์นี้ครับ
นี่ละองค์แรกที่เราอ่านเลย
ค่ะท่านผู้ชมอ๋อองค์นี้เหรอลูก
ใช่ครับ
แม่น
อ๋ออันนี้องค์แรกที่พ่อให้ พ่อถูกลอตเตอรี่สองใบใช่ไหมลูก
ค่ะ
ใช่ครับ
เลขอะไรคะ เลขท้ายเหรอ
มันดนแล้วจำบ่ได้ค่ะเลข
มันดน
มันตั้งแต่แบบเหมือนกับจะเป็นปหนึ่งหรืออนุบาลไม่รู้ครับ
ลาง
อ๋อใครมาบอกหนูอ่ะ ใครมาบอกเลขตอนนั้นจำได้ไหม
มีคนมากระซิบไหมคะ
จำได้ครับเป็น
เป็นอะไรลูก
พระพิฆเนศองค์นี้ครับ ปางลำ
บอก ปางลำ
มา
มาอะไร
เหยียบอกผมบอกว่ากูจะอยู่กับมึง
มานอน
กูจะช่วยมึง กูจะพามึงให้รวย เป็นองค์นี้ครับ
อ๋อ
ไปได้มาจากบ้านยาย
ยาย
อืม
อะไรอยู่บ้านยศ
องค์นี้แหละครับ เป็นปางลำ
ไปทางสมเด็จพุ่นค่ะ
เป็นปาง ลำครับ มาเหยียบอกผมผมก็เลย
อันป้าป้าเราขายอันขายต้นไม้
หันใจไม่ออกเลยครับ
ไปฮอดเลยว่าอยากได้
อืม ค่ะ
เราก็เลยเอาให้เลย
เพิ่นเพิ่นอยากได้ โอ้
นำมา
น้องทีมอยากได้
ฮอด แม่นค่ะ
แล้วก็นำมา
แม่นป้าก็เลยเอาให้ อาที่มาฮอดเขาเจ้าขายผ้าเขาเจ้าก็เลยท้วง
อ๋อ
ก็เลยว่าเราดีบักคักเด้อว่าซั่น
อ๋อ
องค์นี้แหละครับ เป็นคนที่
องค์ที่สองเนาะ
มาเหยียบอกผม แล้วก็มีองค์ที่สาม องค์ที่สี่
ค่ะ
มีอยู่สี่องค์ครับ
อืม อื
องค์ที่สี่คือองค์ใหญ่สุดเลยครับ
ม อืม แสดงว่าน้องนี่เอ่อสิซื้อกับเพิ่นได้ตลอดแม่นบ่ลูก
ใช่ครับ
อ๋อนะคะท่านผู้ชมโอ้จะได้ก็ขอโชคลาภนำเด้อลูกแฟนคลับแฟนช่องเธอเข้ามาเธอเอ่อเป็นตัวเลขโชคลาภเพิ่นก็สิลืมบุญคุณของน้องทีมดอกเพิ่นก็สิ แบ่งปันโชคลาภให้น้องทีมคือเก่านะคะ เธอน้องทีมอยากบูชาองค์ใดเพิ่นก็สิช่วยน้องทีม ทำบุญคือเก่านะคะท่านผู้ชมค่ะนะคะอ่ะผู้ใดเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจ
เลขมาหรือยังน้องทีม
ให้น้องทีมนะคะ
สามารถขอได้ด้วย
สำหรับผู้ใดที่เขามาติดตามนะคะ
เลขมาแล้วบ่ทีม
ไม่ไม่
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ไม่ไม่จะเป็นองค์ปางนอน ถ้า
ใช้
มาแล้วหก
ใครดูเลขได้
เลขเลย
ก็
มาหก
อันนั้นได้ด้วย เป็นองค์พระพิฆเนศองค์นั้น องค์องค์แรกเลยที่บอกเลขถูก
เอาเหรอ
ใช่ครับ
ใช้สติใช้
เดี๋ยวเอามาให้ดูอีก
เอ้า
วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะ
มาแล้วเด้ค่ะเลขตัวนี้
เอาสวยสวยเนาะ
บัน นั่งปางเอ่อบัลลังก์ครับ
นี่แหล้วแถวหกเก้า
เออนี่ละนี่ละอ้ายผู้นี้ก็ถูกนำ
หกเก้าห้า
โอ
นี่บ่จ้า
้อันนี้เป็นอ้ายบ่นี่
แม่น อันเป็น
อ๋อ
ลูกพี่ลูกน้องบ่อ๋อ
ลูกป้า
นี่ครับ ถ้าใครดูเลขเป็นก็ดูได้ครับ
อ๋อถ้าใครดูเลขเป็นอ่ะถ้างั้นหนูนิ่งๆนะให้แฟนคลับเบิง นะคะพี่น้องผู้ใดเข้ามานะคะมาติดตามรับชมนะคะส่องนะคะ
แหงนขึ้น
เงยนิดนึงลูกเงยไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้อ่าโอเค
แหงนขึ้นทีม แหงนขึ้นจักหน่อย แหงนขึ้นเออ
ค่ะสำหรับท่านใดที่เขามานะคะ
มันถูกไฟ
ใครเข้ามานะคะก็ส่องดูนะคะหรือว่าแคปหน้าจอได้ เดี๋ยวเบิ่งอีหยังมุเจ้ามาเบิ่งมาเห็นเป็นตัวใดเบิ่ง เดี๋ยว พี่น้องคะ ตรงนี้คือเราได้ตัวเลขมาจากตรงนี้ด้วยใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
อ๋อถ้าให้น้องทีมส่องนี้น้องทีมจะเห็นตัวเลขไหมอะ ถ้าให้หนูส่องหนูจะมองเห็นไหม
ถ้าข้อยส่อง
หนูช่วยมองส่องให้หน่อย
เห็นเลขเจ็ดตัวเดียว
เจ็ด
ถ้าข้อยส่อง
เจ็ดอะไรคะ
สาม
เจ็ดสาม
ใช่ครับ
เจ็ดสามค่ะท่านผู้ชม
เจ็ดสามห้าครับ
เจ็ดสามห้าค่ะพี่น้องค่ะ
เบิ่งไล่นี่เบิ่งไล่นี่ เบิ่งทาง
แม่น่ะบ่เห็นบ่เห็นเนาะ
อ่าได้สามตัวแล้ว
เห็นบ่
อืม
นี่ไล่เบิ่ง
เจ็ดสามห้า
นี่มาเบิ่งสิว่า เดี๋ยว
อ่าเลขทูบเลขทูบจะได้
เจ็ดสามห้า
มีอีกตัวหนึ่งด้วยครับ
ตัวไหน ตัวไหน
สองครับ เจ็ดสามห้าสองครับ
เจ็ดสามห้าสอง
มีเลขสี่ตัวครับ
อืมเออเออเออ
มีเลขสี่ตัวนะขอขอดูอีกหน่อยหนึ่งเอาใหม่
หากะงามเนาะ
เจ็ดสามห้าสองแล้วลูก
ใช่ครับ
นี่เอียงข้างนี้เห็นบ่
ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับตัวเลขที่
ในกล่องเห็นบ่
เออเลขเจ็ดเต็มเลยนะนี่
น้องทีมเห็นนะคะ
เลขห้าก็เห็นนะ
อืม
เออเลขเจ็ดเห็นไหมน่ะ
โอ้เลข เลขเจ็ดตัวเบลอเลย
เลขห้าก็เห็น
เออ
พี่น้อง
งาม
แล้วเลขห้าอยู่ตรงไหนอะคะ
ค่ะ อ๋
นั่นดิทับเลขเจ็ดนะเห็นมา
ข้างหลัง
อ
ทับเลขเจ็ดนะ
อ๋อข้างล่างนี่ใช่ไหมคะ
ขนาดเจ้าอยู่ไกลเจ้ายังเห็นนะ
เจ็ดทับมาหาตัวแหงตัวใหญ่กว่าเลขเจ็ดตัวนั้น
นี่นี่นี่
โอ้ค่ะพี่น้องค่ะ
อ๋อ
เอาพี่น้องโชคลาภเด้อพี่น้องเด้อสมกับการรอคอยมื้อนี้มาตั้งแต่เที่ยงบ่ายจนฮอดค่ำ
เห็นเห็นสองตัว แต่บ่เห็นหลายตัว
<laughs> ได้เลขได้เลขมาฝากพี่ฝากน้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ
เพิ่นหันใส่ไฟมันเลยแจ้งเนาะ
นี่เห็นซ้ำ
ป้าเลขเจ็ด
เจ็ดสามห้าสองได้สี่ตัวใช่ไหมคะ
เจ็ดสามห้าสอง
ใช่ครับ
เจ็ดก็เลขห้าชัดบ่ครับ
นะคะ
ถ้าเสาร์อาทิตย์ผมก็จะหยุดด้วยครับ
อ๋อค่ะพี่น้องสุกๆมันๆสุกูสุกคน
ป้าเจ็ดนึงหันแนมบ่เห็นเด้อ
เลขห้าก็ดิ
เดี๋ยวเราจะไปดู
บ้านนี้คือเห็นชัดคักแท้
เดี๋ยวเราจะไปดูเลขทูบกันนะคะว่าจะได้ตัวไหนเนาะพี่น้องเนาะ
เบิ่งเอาเด้อจ้ะท่านผู้ชม
ห้าเจ็ดคือเก่าเด้อ
เลขเจ็ดกับสมาโตใหญ่ค่ะ
ทางนี้ด้วยครับ
นี่เหรอคะเขาเรียก
นี่เลขอะไรเนาะเพิ่งจะออกมาสองตัวใช่ไหมลูก
ใช่ครับเป็น
เขาบอกว่าเลขผ่ากลางด้วย
อันนี้เลขอะไรคะ
เอ่อหกหกครับ
หกหก
หกหก
ค่ะพี่น้องคะได้เลขสองตัว
เป็นเลขผ่ากลางด้วยครับ
ตรงไหนคือผ่ากลางคะ
ดูนี่ครับ
ทูบทูบแบ่งครึ่ง
ไหนคะทูบทูบอ๋อ
ทูบแบ่งแบ่งข้าง
โอ้
ที่จริงไม่ได้แบ่งข้าง
แล้วมัน
ที่จริงจะรวมกันเลย
อ๋อ
อืม นะพี่น้องคะสำหรับ
เป็นมหัศจรรย์นะคะ
ตัวเลขอันนี้ก็เป็นเลขทูบนะคะสำหรับน้องทีมนะคะจุดขอละจุดขอจากใครคะลูก
นี่จ้ะ
พอจากเอ่อ
ขอพรจาก
นาจาหรือพระโพธิสัตว์กวนอิมก็ได้ครับ
อ๋อ
อืม ท่านอยู่ด้วยกัน
ขอจากนาจาหรือว่าพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ ถ้าเกิดใครที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ โชคดีมีโชคลาภนะคะ อยากร่วมทำบุญกับน้องทีมก็ได้นะคะ เพราะว่าน้องทีมอยากจะบูชาบูชาอะไรนะ
เอ่อกวนอูครับ ปางนั่งบัลลังก์ครับ
อยากบูชากวนอู
ถือสมุด
ปางนั่งบัลลังก์ถือสมุด
ครับ
อ๋อ นะคะท่านผู้ชม เพิ่นเคยมาหาบ่
เคยครับ
ปางนี่ ปางนี่เคยมาหาไหม
เคยครับ
เคยมาหาแล้วว่ายังไงมั่ง
มาแบบไหนคะ
กระโดดมาเลยครับ
กระโดดมาเลย กระโดดมาจังไดบัดนี้
ในในความฝันเหรอคะได้ไงคะ
ฮะ
ในความฝันขี่ม้า แล้วก็มาถึงในห้องก็นั่งบัลลังก์แล้วก็กระโดดเข้าตัวผมเลยครับ
อือฮึ กระโดดเข้าตัวหนู
ใช่ครับ
กระโดดเข้าแล้วแบบบอกโชคไหมลูก
บอกครับ
ตอนนั้น ตอนนั้นบอกไหม
บอกครับ
อืม แล้วหนูได้บอกใครอ่ะโชคลาภตอนนั้นนะ
ตอนนั้นก็บอกแม่แมวก็ถูกอีกครับ
แม่แมวคืออยู่คนใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ครับ
โอ้แสดงว่าแม่แมวผู้นั้นถึกหลายเทื่อแม่นบ่นี่
ถูกหลายครั้งแล้วครับ
เอาพี่น้องคะ เอาพี่น้องฟังไว้เด้อนะคะ แล้วก็น้องทีมเพิ่นก็เว้าเอ่อตัวเลขโชคลาภนี่คือมีที่ไปที่มานะคะ
เอาน้องทีมมาดูให้หน่อยว่ามีเลขตัวไหน
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะท่านผู้ชม
หกหกสอง
เลขอะไรลูก
เฮ้ย หกหกสองครับ
หกหกสองบ่
ใช่ครับ
โอ้นะคะท่านผู้ชม
เดี๋ยวขอเอาอันนี้ออกนะคะ
หกหกสองค่ะพี่น้องค่ะอ่ะ
ค่ะหกหกสองนะคะ
ผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมมานี่นะคะ ถึงแม้ว่าเอ่อพระโพธิสัตว์หรือว่าเอ่อองค์ที่มาหาน้องทีมจะยังไม่มาบอก แต่วันนี้เราก็จะได้เลขทูบนะลูกเนาะ
ครับแต่บางครั้ง
เลขทูบ
ไม่อยากพูดจะน้ำตาไหล
เอ้าบางครั้งอะไรอะคะ
ถ้าถ้าใหญ่มาอายุสิบเอ็ดเขาจะมาให้เป็นร่างทรงอามาครับ
ถ้าอายุสิบเอ็ดหนูจะได้เป็นร่างทรงอามะ
ใช่ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่
สิบขวบครับ
อ๋อ แสดงว่าอีกปีหนึ่ง
ใช่ครับ
จะได้เป็นร่างทรงอามะ แล้วหนูจะร้องไห้ทำไมล่ะคะลูก
ไม่รู้ครับ
หนูไม่อยากเป็นหรือหนูอยากเป็น
ไม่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 ได้อยากเป็น
เหรอ
แต่ก็มีโรคประจำตัวด้วยคือกระเพาะครับ
อาม่ามาหาเองอยากให้หนู
เพื่อจะต่ออายุไปอีกครับ
อ๋อ หมายความว่าถ้าอาม่ามานี่จะต่ออายุหนูเหรอลูก มาอยู่ด้วย
ใช่ครับ
คือรักษาให้เราไอ้นี่เนาะ
อ๋อ
ค่ะท่านผู้ชม
น้องทีมได้เลขทูบตัวไหนคะ
ตัวได้ลูกมาเบิ่งให้แน่ลูกละ
หกหกสองครับ
หกหกสองนะคะท่านผู้ชมค่ะ
หกหกสองนะคะ
ค่ะเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นตัวเลขนะคะที่น้องทีมขอจากพระโพธิสัตว์นะคะ แล้วก็นาจานะคะพี่น้องคะใครเข้ามานะคะ โชคดีมีโชคลาภนะคะอย่าร่วมทำบุญก็ได้นะพี่น้องเนาะ
จะเป็นรูปร่างทรงอาม้าแบบเหมือนกับใน Google เดี๋ยวดูไหมครับ
มาให้อยากได้พระแม่
โอ
ไม่
ของน้องทีมนี่
้
เขาเขาไม่ได้ร้องไห้ที่อยากได้
คืนไป
แต่เขาก็มีทรงเหมือนกัน เขาเป็นทรงพญานาค
ค่ะ
พระแม่ธรณี
มันเป็นคนละสายกัน
อ๋อ
เป็นคนละสายกันแต่ว่าก็อยากได้องค์นี้ก็เลยเอาไป
ก็เลยทีมก็เลยให้
เข้าใจแล้วคือมัน
ก็เลยยกให้
ไป
พี่ก็เลยบ่มา
เขาไป
ใช่ครับ ไม่รู้ว่าเป็นพญานาค
ทีมก็เลยเสียสละ
ไม่ไม่รู้ว่าเป็นพญานาคหรือองค์ใดครับ เขาแม่แมวเอามาให้แล้ว
อืม
ค่ะ
กันมันร้องไห้
อืม
อยากได้
แม่แม่เอามาปง
ใช่ครับ
มาปงอันถือเลขนำ
อืม มาปงผู้นี้ อ๋อถือเลข
อืม
ค่ะ
นำ
บานี้ผู้มานำก็เลยให้อยากได้บานี้น้องทีมก็เลยเอาให้ไป
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยบ่มาปลง
ค่ะ
ก็เลยบ่มาปงใหม่
อ๋
เลขเลยบ่ถูกเลยบัดนี้
อ๋
อ
บานี้
อเราก็เลย
เลข
ก็เลย
บ่ได้บอก
บ่ถือเลย
เออ ก็เลยบ่ค่อยถือก็เลย
เลยบ่ได้บอกเลขใหม่เลยบ่
แม่นครับ
บ่ได้
ค่อยถือ
บอก
มาหากันจักเทื่อ
โอ้
แล้วก็บอก
เราเลยบ่ค่อยถือ
อืม
แล้วก็
พอเราบ่เอามาปลงใหม่เพราะว่า
อืม
แล้วก็
แม่น
องค์นั้นเอาให้
บอกเลยว่า
คือว่าเอากลับคืนไปแล้วอันเอามานั่น
หลังจาก หลัง
อืม
ก็เลยบ่มาปลงใหม่
จาก หลังจากที่ไม่เอามาปลง
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อีก
แทนองค์นั้นก็คือเขาไม่ถูกเลย
อืม
แล้วเขาก็จะหมดไปเลยมันบอก
อืม แม่น
นี่
อืม
มันบอกเขาเลย
เราก็ต้องบูชามาใหม่เด้อคันว่าของฉัน
เขาก็ไม่เคยถูกเลยเด้
แม่น
แม่นบ่
ผู้มานำมาให้อยากได้
ต้อง
เออ
ก็เลยก็เลย
เอาให้เข้าไปแล้ว
น้องทีมก็เลยให้กลับไปคืน
เออ
อืม
บัดนี้เราก็เลยบ่มาปลงใหม่
อืม
เรามีแตวาสี่แต่ว่า
อืม
สิมาปลงก็บ่มาก็
บ่ถือเลขเยอะเถื่อ ตั้งแต่พุ่นล่ะ
ก็แล้วแต่เพิ่นแหล้วเพิ่นบ่มา
อ่าเอาบัดนี้เราก็สิขอนำน้องทีม
ครับ
ถ้าที่จริงแล้ว
เทื่อ
ได้และบ่แม่
โชคดีมีโชคลาภก็เทื่ออั่นได้เฮ็ดบุญนำน้องทีมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ได้และบ่เอามาให้เพิ่นเบิ่ง เอามาให้เพิ่นเบิ่ง
นะคะ
ไม่ต้องมาด
เสียนสิ
ู
ครับมัน
เลขถูก
อีกเลย
สำหรับสำหรับ
อันที่หนูบอกเจ๊แมววันนั้นน่ะเป็นเลขเป็นเลขทูบ
เดี๋ยวไก่มือ
มีว่า
เหรอครับที่จุดได้เหรอครับ
เป็นหยังวะ
เป็น เลข เข้ามาบอกจริงๆเลย
อ๋อเขามาบอกจริง
ผู้ใดมาบอกลูก
ยกลือกิมลือ
อิหยังเกาะ
ๆหึ
ลูกศิษย์พระโพธิสัตว์กวนอิมพูดง่ายๆ
ลูกศิษย์ลูกศิษย์พระโพธิสัตว์นะคะ
เว้าดีๆเว้าดีๆอย่าเว้าไปเลย
ลูกศิษย์พระโพธิสัตว์กวนอิมแม่นบ่ลูก
ที่มาบอกวันนั้นที่บอ
ใช่
ค่ะ
กว่าแปดสามหกนะใช่ไหมคะ
บ่รู้จักอย่าเว้า
อ๋อเพิ่นจำบ่ได้แล้วเพิ่นสิ
อ่าบ่เป็น
บริวาร
บอกเทื่อ
หยังพี่น้องเดี๋ยวถาม
บริวารเหมือนกับเป็นบริวารพระโพธิสัตว์กวนอิมพูดง่ายๆ
เป็นนิดหน่อยก็บอกว่าได้
เออ
ค่ะท่านผู้
อืม
เล็กหน่อยมันยังว่าให้หู
ชมค่ะเอาตามนั้นละพี่น้องผู้ใดที่เข้าใจก็คือสิบอกแอดมินว่าจะเซาซีน้องหลายเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเอ่อเพิ่นที่นับถือเนี่ยเพิ่นสิฮู้ดีนะ
ค่ะค่ะ ตั้งแต่เราถามเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าเลขตัวใดแล้ว
เนี่ย
แต่นั่นนี่ก็จุด
นะคะ น้องน้องทีมเดี๋ยวแอดมินขอตัวกลับก่อนเนาะลูกเนาะ
ครับ
เดี๋ยวจะมาใหม่
เดี๋ยว อี พี หน้าค่อยมาใหม่อืมอีพี
แล้วก็จะมารับโชคสามตัวอีก
ครับ
นะคะเนาะ ถ้าเกิดว่าตัวเลขมันออกถ้ามีโชคลาภนะคะ น้องทีมอยากได้อะไรก็ให้บอกทางเอ่อแฟนคลับแฟนช่อง เอฟ ซี ไปเลยเนาะลูกเนาะ
เราเคยยังมา
นะคะ สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ตัดตัดเอาน้ำเด้ออย่าหลาย
พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ใครยังไม่กดติดตามกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ